กล้วยปิ้งครับที่นรา ขายไงครับ
ชุ35ค่ะ
ชุด35 เอา
สี่ไม้
ฮะ
สี่ไม้35 บาท
ถ้าซื้อแค่2ไม้ได้ไหม
ได้
กินไม่หมดเอา2ไม้
Ya tak ada. Tahan tahan lagi lagi nak tu eh.
ผมกลัวทานไม่หมดนะอันนี้เป็นน้ำ
Ya, ni bisa ada.
นี่ก็ได้มาแล้วครับไม้ละ10 บาท จริงชุดละ35 บาท4ไม้แต่ว่า คือ4ไม้มันคุ้มกว่าแต่ผมกินไม่หมดนะครับก็ต้องรีวิวหลายๆอย่าง เดี๋ยวมาชิมกันครับที่ซื้อมาครับ ผมก็กลัวกินไม่หมดนะฮะ น่ากินมากครับ อร่อยมาก แล้วกิน4ไม้เนี่ยคงไม่หมด เนี่ย ต้องกินร้อนๆนะหอมอร่อย แล้วรู้สึกอย่างกล้วยแถว3จังหวัดชายแดนเนี่ยมันจะแบบ อาจจะมีบางพันธุ์ของมันนะมันจะหนึบๆหน่อย แต่รู้สึกยังไม่ถึงเป็นแบบกล้วยหินนะน่าจะอีกพันหนึ่งแต่ว่ามันจะมีความหนึบๆหอมครับ ย่างแล้วมา คลุกน้ำอย่างนี้อร่อย ก็จากจังหวัดนราธิวาสครับผมก็ซื้อมาแล้วก็นั่งกินอยู่ในตลาดสดนราธิวาส แล้วพบกันใหม่นะครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ก็เก็บเรื่องราวการเดินทางกันเล็กกันน้อยนะครับบนเส้นทางมาฝากกัน นะครับ สำหรับใครที่ไม่ค่อยได้เดินทางบ่อยก็เอาเรื่องราวของการเดินทางมาเล่าสู่กันฟังครับผ่าน YouTube แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับสวัสดีครับ